สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบอีกหนึ่งวันในการซ้อม กีฬาครับ ซ้อมฟุตบอลของชมรมครับ ไม่มีใครครับมีคนในชมรมล้วนๆครับหน้าเดิมๆครับ กักตัวแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับไม่ต้องกลัวครับเนี่ยโดนกักครับเล่นสนามปิดนะครับ
ไม่เป็นไรมันมีแต่ไข่
สนามปิดเรียบร้อยครับเฉพาะกลุ่มครับ
มันมีแต่ไข่โควิดไม่เข้าครับ
แน่นอนครับนี่ครับตัวนี้น่าสงสัยที่สุดครับขั้นสุดท้ายวะ ไม่ใช่โควิดนะครับ แล้วน่าจะทางเสพมากกว่า นี่โรเบิร์ตสายควันกลับมาเกิดป่ะเนี่ย แน่นอนครับแน่นอนครับนี่ครับออกกำลังกายต้านโควิดครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสี่ยบอยนี่ครับไม่แน่จริงนี่ในตัวสมุทรสาครล้วนๆเลยครับเนี่ย มีผมคนเดียวกับปูมั่งหนองแขมเนี่ยเขต
ยอดนะครับสุดยอดแล้วทางโควิดครับ
ก็ไว้สำรองก็ทางไหนก็ได้ไง แบ่งๆกันเล่นไปอย่าคิดเยอะมากตั้ง5 ชั่วโมงจองไว้ <laughs> ไม่สีเขียวเนี่ยมาคนเดียวนะกรรมการที่ของมัน <laughs> สีเขียวว่า มาคนแรกแล้วมาคนเดียวเนี่ยแต่งตัวน่าจะเป็น <laughs> นี่ครับ
มาก่อนเขาเล่นก่อนอยู่แล้วตามนู่นหน่อยโอ้ยไอ้ชาติ
โอ้ นี่ครับ
เขามาก่อนเล่นก่อนเขาถือใจอย่างนั้น
นี่ครับผู้นำของ <laughs> แน่นอนเกิดมีเกิดอะไรขึ้นก็ท่านประธานเป็นคนนำนะครับ <laughs> เล่นได้เลยชาติจับทุ่มหนึ่ง เขาจับทุ่มหนึ่งเขารู้ชาติรู้
ประตูไว้ตัว ประตูขาด มันเกินคนหนึ่ง
ใช้โกลูไงแม่ก็แปลกเดี๋ยวก็ใครเปลี่ยนก็เปลี่ยนไงคนนี้
ผมเป็นกรรมการให้ไงผมจะดูเขาเตะกันสองทีมเนี่ยว่าสู้แค่ไหน วันนี้เชียร์เสียงแหบเลย
เอา
มันคนมันเลยบอยไม่เดี๋ยวผมจะเชียร์ให้ ที่มันไม่มัน
เอาแบ่งให้สูสีแบ่ง เอามาโลดมาเนี่ยพอดีเลยเนี่ยเด็กๆมา ปีหน้าไปข้างนู้นคนดิ50อ่ะ
ทีมแก
50เป็นคนดิ
5 คนไง
ก็พี่หน้าไป50คนนี่ แหมไม่ใช่จะอยู่ข้างนี่ อะไร เอามึงเล่นเลยกูไม่เล่นแล้วงั้นไอ้ที่ผายแบ่งให้มันสูสี อันนี้ก็อยากจะมาอยู่50ล้วนๆอีก
เขาไม่เอาเขาไล่มา
เอา เขาแบ่งให้แล้วไม่ใช่ทุก เชื่อเป็นไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ ไล่กลับบ้านเลย
35 35คนละตัวไง
ตัวไง
ไม่พักไปสำรองคนหนึ่ง สวัสดิ์ลงมาเลย
คนไม่ได้ โอ้โหโอ้ไปนี่ก็ได้ไป ได้ไหม
เราว่าไหวหรือเปล่า
ผมว่าไหว ไหวไหมล่ะ
โอเคครับเกมจะเริ่มนะครับ แรกครับตอนนี้เสมอกันอยู่ที่3-3นะครับ เขียว ใช่ใช่ โอเคครับเริ่ม quarter ที่2เลยครับ เขียวเคลียร์เลยเกมเข้าทางแล้วไหมบอกแล้วอย่าไปรีบอย่าไปรีบตีชิ่งนิดเดียวบอลมันมีพื้นที่ ใช่
เขาดึงมาแล้วไง เขาดึงมาแล้วใช่ไหม ผมยืนหลังผมว่าคอสได้หมดเลย
ใช่
ใช่ป่ะแรงแต่ไม่มีเชิง
ครับฟังครับฟังผู้จัดการทีมคุยครับ
มีแรงแต่ไม่มีเชิง
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ทางนี้แม่งแม่นนะ
เลยมาไม่เจอคือ
แรงไม่ดีแต่สู้ด้วยสมอง
วิ่งเลยวิ่งมั่ว
เดี๋ยวแอบไปสัมภาษณ์ครับเป็นไงครับ สภาพไหวไหมครับพี่ไหวไหมครับ เยี่ยมมากครับ
ไหวครับพี่
โอ้บอกแล้วครับไอ้ตัวนี้น่าสงสัยสุด เป็นไงครับเท้าพองเลยครับ
ข้างล่างมันพอง
อ๋อ
บอลไม่จ่ายบอลเลย
ปูปวดหัวเลยฮะรอดเยี่ยมนี่ครับต้องยอมรับน้ำใจครับยอดครับ สู้สู้หมดออกบอลหมดออกบอลไม่ได้เขี่ยทิ้งออกไปแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียส ยังไงเขาเล่นยาก ถ้าเราไปฝืนคลองแล้วเราไม่มีแรงอ่ะเขาฉกได้แล้วเสร็จ
เร่งเอาเร่งจังหวะตัวเองไม่มีเร่ง จ่ายเร็วจ่าย
เหลืออีก2 quarter นะครับ ครับ quarter 2ครับ ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 5-3 ครับ
ปล่อยเลยผมโดนข้ามมาปล่อยเลยน้องบีบปั๊บผมโดนข้ามแล้ว ปล่อย ก็เขาปล่อยแล้วจังหวะแรกแล้ว
แน่นอนครับแน่นอนเราเขาแจ้งมาบอกแล้วให้เขาเล่นไปเดี๋ยวเสร็จเรา บอลเรามีเชิงเรามีนี่มาเยอะ
งงๆอยู่พี่
เข้าใจเข้าใจครับโอ้ได้โอ้มีแรงบอยหมดแรงครับ <laughs> เนี่ยคือโกลูเนี่ยใครหมดใครไปแทนใครหมดใครไปแทน
ครับผมหมดตั้งแต่เริ่มสตาร์ทมาเลยหน่วยบอกไอ้บอลแม่งไปเลย
เฮีย
บอกพี่โอไปเลย
มัน
ไหวพี่บอยอ่ะ ไหวกลางพี่โรด เดี๋ยวจิ้มเดียว ประคองพอพี่ประคองพอประคองพอ ถอนเร็วถอนเร็วถอน
ช้าเขาทันแล้ว
วันให้มา
ขอลูกเดียวพี่ขอลูกขอลูกขอลูก เอาดิ ขนาดนี้นะลอยมาขนาดนี้แล้ว ดูแล้วใครแม่นกว่าแล้วพี่
ไม่มีใครนะเล่นยังไง
ไหวพี่บอยอ่ะ
ไป
ได้เปรียบแล้วนะไป
3-2พี่บอย โทษโทษขอ หน่อยโทษพี่บอยโทษ ขอหน่อยขอรอดู
เดินคนเดินคน เลยเดินเลยเดินเลย
เอาที่บอลอย่าเทียบ
บอลมาบอลมาบอลเฮ้ย
หมดเวลาหมดเวลาพักก่อน เดี๋ยว quarter เดียว quarter เดียว quarter สุดท้าย ตามหลังอยู่สี่ลูก
เติมทำไมอ่ะบอลดู
ได้คืนมาลูกสีเขียวไม่ลงสระ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับโอ้โห เติมทำไมอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ได้ถ้ามึงเล่นหลังอย่างเงี้ยมันก็เจ๊งอย่างเดียวอ่ะ นี่เท่ากับไปปลุกเขานะ ไปปลุกเขาไง
แข่งนี่อยู่หัวเรือ
ครับจบเกมครับ
ตัวไม่ดีไม่จับตัวไม่ดี
จบเกมครับแบบเป็นยังไงครับหัวหน้าทีมสีเขียวเป็นไงครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยมึงถ้ามึงไม่มานี่
โอเคครับมีล้างมีล้าง
แพ้กว่าเลยแ
แพ้ลูกเดียวแพ้ภัยเราเหนื่อยหมดแรง
มีล้างตาไหมครับ
เฮ้ยต้องโทษผมอ่ะ
มี
อ๋อมีล้างตาครับมีล้างตา
เฮ้ย
วันหลังชุดนี้เอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายรูปไปเลย
เอาใหม่
มี
ป๋าถ่าย
เอาใหม่เลย
ล้างตาไม่มี
รูปไว้
YouTube อยู่ไปดูได้
จับตัวไม่ดีวันนี้จับตัวไม่ดี เอาบอลกับป๊ามาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ครับมีล้างตาครับท่านปูว่าไงครับจะล้างไหมอย่างนี้
แม่งปล่อยทิ้งลงน้ำไปเลยพี่ไม่ต้องล้างแล้ว
ฮะ
ปล่อยให้ไหลลงไปน้ำเลย
อย่างนี้ครับ
ใจดีครับผม
นี่ครับนี่ครับ
มันเร่งเกมเกิน
นี่ครับนักเตะ
มึงเต้นแดงเต้นกายิงแม่งมั่วไปหมดเลย
อันนี้ครับต้องยอมรับครับสู้ครับสู้ วิ่งสู้ฟัดจริงๆ
แม่งบอลมีแรงแต่ยิงประตูใหญ่หมดเลย
บอลเล่นบอล
โอเคครับถ่ายรูปไว้เลยครับ
ฟุตบอลเล่นไม่ได้เลยไปติดบอลไม่
พร้อมจะล้างเอ้ยล้างตาหรือล้างอายเมื่อไหร่ก็มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็ เล่นบานบอลแค่นี้แหละชวนนี่แหละ นี่120ให้แล้วก็โอเคช่วยพี่นาฏเขาที่เหลือก็พี่นาฏเขารับเหมาหมด
เท่าไหร่ทั้งหมด
ไม่ก็พี่นาฏเคลียร์ไปเลยถึงเก็บคนละ120ไง พี่นาฏเคลียร์หมดไปเลยทั้งค่าสปอนเซอร์ค่าน้ำอะไรด้วยเนี่ย
จ่ายเขาเลยแล้วก็เอาตังค์ให้
แล้วมาเอาตังค์นี่ไง เหลือของพี่
พี่โอ้เมียให้มา100 เดียว
บอกใคร
มาร้อยเดียวบอกป่าแล้วแหละ